ตอนนี้นะครับตัดสินแกรนด์แชมป์นะครับ
แชมป์จะเป็นควายเผือกหรือควายดำ
เพศเมียนะครับเพศเมีย
ถ้าเป็นควายดำ แชมป์จะอยู่ที่จังหวัดไหน
ทั้งควายเผือกควายดำเลยนะครับ
นะครับน้องมันสูงนี่มาจากหนองบัวลำพูใช่ไหมนะฮะทอแสงมาจากชัยภูมิ
ตัดสินแกรนด์แชมป์นะครับ
นะครับ งามตามาจากอุทัยธานีนะครับ
แกรนด์แชมป์เพศเมียนะครับกำลังตัดสินนะครับ
ควายเผือกครับ หรือเพชรพยาจากหนองบัวลำพูนะครับ เข้าชิงกันครบสี่รุ่นควายเผือกสี่รุ่นฮะแต่ว่ามีสามรุ่นที่เข้าชิงชัยก็นะครับ แก้วกัลยา แม่ฝ้าย แล้วก็โยเกิร์ตนะครับ แก้วกัลยามาจากเชียงใหม่ แม่ฝ้ายนะครับ โยเกิร์ตมาจากอุทัยแม่ฝ้ายก็มาจากอุทัยไม่รู้
อ่าตอนนี้
แกรนด์แชมป์จะอยู่จังหวัดไหน
ตอนนี้ก็เชิญท่านผู้เชี่ยวชาญนิกร
ตัวที่เด่นมากคือทอแสงนะครับ ทอแสงของดี
สาวห้วยไผ่นะครับ
เจกุ้งนางนะครับ เด่นมาก
มาเป็นประธานในการตัดสินแกรนด์แชมป์
ตัวนู้นนะครับไกลๆ
รุ่นนี้ แล้วท่านก็ลงไปในสนามนะครับ
มาลุ้นแล้วฮะพี่น้องสนามนี้สนามชาตินั้นจะไม่ใช้กรรมการที่ตัดสินเพื่อเข้ารอบ
ใช่
ได้ที่หนึ่งในแต่ละรุ่นนะฮะขอเสียงปรบมือครับต้อนรับ ประธานกรรมการในการตัดสินการแชมป์ครับ เราจะใช้ประธานกรรมการกลาง เดินดูแล้วก็ตัดสินเรียนเชิญครับ
ท่านผู้เชี่ยวชาญครับ
ดูครับ
จะเข้าไปตกไอ้ตัวที่ดมเขาเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ
นะครับเชิญบนแล้วครับ กรรมการคนเสื้อดำครับ
เดินดูฮะควายดำนะฮะ เดินดูควายดำ
อ่า
ท่านก็อยู่กับเราตลอดทุกรุ่นนะ
ทุกรุ่น
ท่านดรนิกรสาวห้อยไพร
ครับอันนี้ก็เป็นกูรูของกรมปศุสัตว์เรานะครับ ที่คุ้นคุ้นเคยกัน
อะดูครับ
ก็ต้องขอบผมโดยส่วนตัวนี้ต้องขอบคุณท่านนะฮะเพราะว่ามีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องเนื้อควายนะที่ทำร่วมกันอยู่นะครับก็ท่านก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้นะ
แกนแชมป์เพศเมียจะเป็นตัวไหนครับ
ใช่ไหมฮะ
สมัยนั้นนะครับก็ศึกษาทราบนะฮะในเรื่องของของเนื้อเนื้อควายเนี่ยจริงๆท่านมีอะไรเยอะนะครับ โดยโดยส่วนตัวท่านเนี่ยนะครับท่านก็
อะเดินไปดู
มีความเชี่ยวชาญ
ควายเผือกครับ แล้วก็ไปดูควายดำ
ท่าน
อะเดินมาแล้วครับ
จะเดินหลายรอบนะฮะ และแกรนด์แชมป์ได้แก่ทอแสงครับพี่น้อง
โอ้โหทอแสงครับ ของดีเจกุ้งนางครับ
ทอแสงครับจากชัยภูมิจากกุ้งนางฟาร์มควายงามอีกแล้วนะฮะได้แกรนด์แชมป์งานชาติครับดีใจด้วยนะครับ
สุดยอดครับสมศักดิ์ศรีครับวันนี้
คงต้องไปรับรางวัลถ้วยพระราชทานจาก
พรุ่งนี้นะครับจะ
พรุ่งนี้
รับถ้วยพระราชทานพร้อมกันกับเพชรผู้นะฮะ
ครับ
ตอนนี้เอาควายลูกผสมเข้ามาเรียนเชิญ ท่านปศุสัตว์จังหวัดสกลนครมาตัดสินการแชมป์ควายลูกผสม
ใช่ขอเรียนเชิญครับ
นี่ครับ ทอแสงครับ
ดีใจด้วยฮะ นี่คือถ้วยพระราชทาน
สุดยอดมากครับ
เรียนเชิญอ้าวถ่ายรูปก่อนนะ ถ่ายรูปกับแกรนด์แชมป์
ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ
ดีใจกับดีเจกุ้งนาง
ดีเจกุ้งนาง
สาวสวยจากเมืองพญาแลชัยภูมิ
เมื่อเช้าเดินสวนทางกันนะฮะออร่าออกเลยฮะเราเราก็แกล้งไม่แซว
ทอแสงครับ
สะดุดฮะ
เออ
สวยทั้งคนสวยทั้งควาย
ยอดมากครับ ยอดมาก
นะครับ เจอกันตั้งแต่เวทีที่อุทัยธานีมาแล้วนะ
คนที่จูงก็เสียต่อนะ มาจูงให้นะ
ครับ
อีกคนหนึ่งที่ติดตามตลอดก็ดีนักร้อง
ครับ